จ้ามื้อนี้หลังจากไปซื้อโลมิเนียมมาก็มาแวะเบิ่งควายงามนำพ่อใหญ่ เคนคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ ว่างแหน่บ่ได้จ้ะ มาโลด มาส่องเบิ่งควายงามนำเพิ่นโลด โอ้หญ้าเลางามดีเนาะ
มันไทยเพิ่นก็ไทย
คิดว่าจะ
บ่ได้ได้อยู่นี่
อ่าแค่อย่างละ
ไอ้ว่าได้แล้วอยู่คนที่จึงอยู่
ป้าเหลือไว้แล้วครับ
อืม
หลายคักนั่นมื้อใดคันฝนตกมันเข้าบ่ได้
ไอ้นี่ก็ หลายบ่แห้งแล้วเนี่ยไอ้ปลาเนี่ยมันเหลือกหลาย
ในป่ายางนี่ก็หลายแล้วเนาะหญ้าเนาะ
อืมยามเลี้ยงมันเข้าบ่ได้ยังเหลือกหลาย ตั้ง ขานี่ผู้ละโตละโต
ก้มขาแต่เหลือกหลายจนเป็นวิน
<laughs>
ถึงออกมาใหม่แล้วมันยัง ได้กินดีเว้ยขนกระโลดออกบาน
อืม
เกี่ยงเพราะปันหยัง
ตัวได้หกเดือน
นั่น น้องมันน่ะบักขันเงิน
เออ ขันเงินผู้ได้ซื้อควายเรา
นี่มาสิมันคอยจังเห็น
ขันเงินมาพี่ลูกหลามา
ขันเงินเอ้ยมาส้มด้วยนี่นะ
น้ำท่วมเสีย
ไม่เป็นเรื่องนี้ล่ะเป็นเรื่องเรื่องนะ
มามาจ้อพี่ละ มาพี่ละมา
โอ
มาพี่ละมามามาพี่มา
้
ออกจากป่านั่นลูกไปมามาไปไปออกไปลูก
ป่าน เลี้ยงอุ้ยหุยดีเนาะ คนเพิ่นเลี้ยงดีเว้ย มาออกมาดูเร็วๆเร็วๆ
ออกไปคนเร็วเร็ว ออกไปถ่ายรูปเด้อ มีจังท้องนี้แม่
บักท่องนี่จะคายปะ ลองเพชรบ่มึง
<laughs> ลง YouTube พุ่นดีนี่
อืม
หมู่เขามาเบิ่งดีดี
อืม
ยังบ่ได้ไปเลาะไกล เลาะอยู่ตำบลบ้านโพนี่ล่ะ อยู่ทางดงเลิงแค้นนี่ล่ะ <laughs>
เดี๋ยวพี่ น้ำพองยาพี่ละ
เลาะไปเลาะมาอยู่นี่แหละ
เห็นไหม
ไอ้ลูกไอ้มา
อืม อันตัวนั่นชื่อว่าหยังตัวแม่งามๆนั่น
อ่า นั่น
เก่ง
เออสาวกิ่ง
ไปใกล้เขาที่เขาอยู่ที่เขา
ไหวบ่ได้ล่างที่ตัวบอกให้ยักษ์เสือมิได้นอนแต่น้ำขี้เจ้าของ มันก็เลยบ่งาม
ว่ายงามคักอยู่ตามเบิ่ง
บ่ได้นั่น ทำความสะอาดให้ล้าง
อย่าตื่นเด้ออย่าตื่นเด้อ
ดีๆบ่ตึงดอก
ท้อง
ขัดได้เอาผ้าเช็ดออกเพื่อสิรูปออกเลยใครอยู่โตมันสะอาดดี
เบิ่งถ่ายเพิ่นงามงามตัวนั้นตัวแม่
นี่
ไงแล้วนี่
อันนี้บ่ได้อันนั้น
ได้ลูกจักโตเฮ้ออันตัวแม่ใหญ่นั่น เพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
อะไร
อืม
สี่ถึงห้านี่ล่ะ ว่า อันตัว แม่ลูกกกมันหักก็ได้ลูก สองตัว
อืม
ลูกกกมัน
สามตัวนี้
อืมสามตัวนี้
อ่ะมีตัวสามสี่ค่ายอยู่ในท้อง
เพราะว่ามันบ่ได้เทิงมันบ่มีตัวเทิงเนี่ยแล้วสั่นบักท้องนี่มันได้น้องแล้วเนี่ย
มันได้น้องแล้วนี่
อือ
<laughs> อืม
ปีกายมันมีตัวเสื่องสมหรือว่า
เขาบ่ยอมเสียเงินจ้างมาสอด
อืม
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 ได้แม่นั่นน่ะมาสอดนี่เอาบักเก้าเจริญมาสอดนี่
อืม
สามพัน
อ๋อ
พอเจริญ
เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ก็คือเก่าเนาะเพิ่นเอาให้จนติด
อืม
เออ
นี่มัน
ผสมเทียม
ตัวนี้มันกล้วยแท่บ้านดอกนี่ เสื่องเขาว่า เสื่องเป็นเดือนท่านว่า มันก็สิออกธรรมดาธรรมศาสตร์ไทยบ้านอย่างที่ตัว
แต่มันบ่ทันได้เสื่องกันห่วย มันว่ามันสิได้แม่เบิด ออกตัวแดงคือแม่ นี่เห็นบ่บักท้อง
ลูกแม่ให้ลูก
พอสิได้ยัง
ได้พองามมาใจกับพองามแม่กับไข่นี่มันก็สิ
น้องมานี่ บ่ายเพิ่นนี่นอนนึงๆน้องขึ้นที่ห้ลังปวดปวด
โอ ยสะอ่อนเนาะ
ขึ้นไปอีก แม่งามพองามขึ้นไปอีก
ผสม ไปเรื่อยๆ
อืมผสมไปเรื่อยๆ ผสมงามไปเรื่อยๆ
ไต่ไต่เต้าไปเรื่อยๆ
อืมตามขั้นตอน
เก่ง
<laughs>
กินจนว่าอยากแล้ว
บ่ต้องไปหาเงินทางไกลจะหาอยู่นำบ้านนี่ล่ะนำทุ่งนี่ล่ะเนาะนำ
ยังตีตัว
อืมหาอยู่
นำดงนำไร่นำสวนนี่ก็ได้เด้อจ้าเงินแสนก็พ้อเด้อเงินแสน
ไปใส่บ่ได้แล้ว
พู้นน่ะบู๊สะออนเลาล้าวหญ้าเว้ย
พอได้กินได้อยากกับพอได้
ไม่ได้เบิ่งหั่นนะ
อืมบำรุงไปเรื่อยๆดีละ
มักเบิ่ง คนว่าน่ะ
ความความสุขทางใจ
อืม
เลี้ยงจังได๋มันคืออ้วนแท้บ่มันเอาหัวอาหารให้กินว่าฉันบ่เคยมีจักเทื่อหัวอาหาร
โอ้หญ้าหลายปานนี้เนาะครับเนาะบ่อ้วนจักสิว่าจั่งใด
เออ กินแล้วยังไปเว้นนอน
บอกบอกช่างอยู่ว่าอั่นเลี้ยงทางบ้านเราพี้ล่ะยามอั่น
อักว่า
หญ้าอึดเราไปทางดงเลิงแคนซั้นดอกว่า
มาวังสี่โมงนี้
<laughs>
ออกจากคอกมาสี่โมงนี่ช่วงนั้นก็มื้อเช้าก็เอาลามน้ำ
อืม
เที่ยวให้กิน
สวนยางแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้กินแน่
ยาม
แล้วก็ยามมื้อสวยยามมื้อสวยเกี่ยวหญ้าให้กินแน่แล้วก็ยามมื้อแลงก็ออกมาสิล่ะย่าง บืดหญ้า
เอาหญ้าแพงโกลามาปลูกไว้หันมันตายบัดนี้สิอันเว้นสิปลูกเทิงขึ้นตัวนี้
บืดหญ้า
การเงิน การเงินเด้ย
เพิ่นว่าเอา
การเงิน
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เอาอันไหหน้าไปเลี้ยงว่าซั่นมันก็จังสิ
เบิ่งกล้องลูกละ
บ่อีตนมันแน่ก็สิได้กินหญ้าอิ่มว่าซั่น
เบิ่งกล้องลูกละเบิ่งกล้อง
<laughs>
ของเพิ่นว่า
น่ะเบิ่งดูขนเพิ่น
อืม
เป็นสีทองเลย อยากตื่นแหน่อยู่
เดือนนี้ก็สิเต็มเดือนนี้ก็สิเป็นสีทองบัดนี้บางหันขาว
มันบ่เคยเห็น
วันนี้มันก็สิเป็นสีทองแล้วบัดนี้ ยังอาหาย
ด้วยมันนั่นก็เป็นสีนี่แหละซื้อมาใหม่ๆ
หญ้างามงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยยากเดะเนาะแม่นบ่นี่
บ่
อืม
ทางดงเลิงแคนงามปานหยังหญ้า
เมื่อ บ่ได้ ตัดต่อมันจำมันก็เลย
อันนี้อันมันปล่อยมันกินแล้วสิตัดต่อมันจำให้มันกินไหม
สิตัดต่อมันจำแล้วมันโป่งให้มันโป่งไหม
อ๋อ
อืม
ตัดเอาเรื่อยๆก็
อืม
มันก็เจียน
ทางงามใหญ่มาใหม่เรื่อยเนาะ
งาม มันก็เจียเขียวดี
มึงจะไปจกหญ้ากูอยู่กะตาเด้อ
<laughs>
กูจะเอาไปปลูก
หญ้าหยัง
งานแท่งโกล่า
อ๋อ
ซื้อน้ำเขามาปีกายนี่มันหญ้ามันเหยียบมันมันบ่ขึ้น
สิไปปลูกหม้องใหม่
เออสิได้สิง่ายไปหนึ่งไหมเอาไปเท่านึงนั่นแหละบัดนี้มัน
ไม่ มันมึงนี่มันได้ไถเรื่อยๆนะไถออกจากป่าปั๊ม
สิได้เอารถมาไถ
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่อีหลาหญ้าน่ะโอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ หญ้าก็งามควายก็งาม
อ่อนแต่มันอ้วนผู้ใด ผู้ใดไม่เห็นกับแต่สวรรค์แต่อ้วนเหรอวะ
<laughs>
อ้วนเอ๊ะมันบืดหญ้ากันแม่นนั่นควายอืดหญ้ามัน มาพ่อหญ้าจังซี่แห้งสิกินคักตัวนี้
ตันจื้อเรือ
อันนี้มัน บ่ได้ อืดหญ้าจักเที่ยมันก็เลยกินมันลิซิตแล้วไป ฮะ มื้อนี้ได้ถูกคือบ่กิน
มาเลี้ยงยุงเด้อมื้อนี้ <laughs> อยู่ดง ดงเลิงแคน
มันใครมีดอกยุ่ง มันยังคำยังน้อยคนละเขาสิมี
แซ่บบ่ลูกล่ะโอ้ยสะอ่อนเด้ข้างใน
เลือก นำน้ำสวงมันเลือดปวดออก
อืม
อ่ะ สวงน้ำเพิ่นนั่น นั่นตัดเพิ่น
อย่าตื่นเด้อลูกอย่าตื่นเด้อ
บ่เตือนดอก
มายามมาเล่นน้ำ
แต่อ้วนคักปวดเพิ่นนี่ ปานหมู
เข้าคอกเข้าคอกได้เวลาเข้าคอกแล้ว
เอาค้ำกันยุงเขาน้ำ
อืมยุงบินเข้าไปน้ำ ใส่มุ้งให้อย่างดี นอนไห้นอนดง